เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอีกนิดนึง สะเด็ดน้ำนะครับผม เท้ากันนิดนึงนะครับ ก็รองเท้านี้จะเป็น Combat ยู เอส เอ นะครับ อันนี้ของ Air Force นะครับ ก็คือ ทหารอากาศสหรัฐนะครับผม ทรงนี้จะเป็น ABU นะครับ ABU คือ Airman Battle Uniform นะครับ เป็นยูนิฟอร์มของ ต่อต่อสู้ของ ทหารอากาศนะครับ ก็ จะอารมณ์จะออกเขียวๆนะครับ ตามมาตรฐานตามสัญญาที่เขา ระบุสเปคไว้นะครับ ตัวเนี้ยพื้นของมันเลยเนี่ย อันนี้มือสองนะครับ พื้นฐานของมันเลยเนี่ย ตัวเนี้ยพื้นมันสีเขียว สีข้างบนมันก็จะอมอมเขียวนะครับผม ผ้าก็จะเป็นผ้าแคนวาสมันเป็นเขียวนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูข้างในนิดนึง ผ้าพวกนี้ ก็จะกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับ ข้างในก็จะบุ บุผ้าพวกนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ Gore-Tex นะครับ ก็คือ กันน้ำเข้า แต่ว่าในตัวมันเองเนี่ยระบายความอับชื้นได้ดีมากนะครับ ตัวนี้รองเท้าคู่นี้ของแท้นะครับ ใส่แล้วเย็นนะครับ ก็ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อภูมิอากาศสภาพร้อนนะครับ แล้วก็ all terrain นะครับ ถ้าเทียบเป็นยางรถยนต์ก็ all terrain นะครับ ก็ทุก ภูมิประเทศแล้วกัน อ่า ครับผม ออกแบบมาอย่างนั้น สเปคตามสัญญาเขาเนี่ย ปกติแล้วรองเท้าก็จะเป็น หนัง แท้แล้วก็เป็นขนนะครับ พื้นจะต้องเป็น ยี่ห้อนี้นะครับ Vibram นะครับผม อ่า ซึ่ง Vibram เนี่ยมันมันทนทานอยู่แล้วนะครับ ทนกันลื่นนะครับ แล้วก็มีดอกต้องลายแบบนี้ด้วยนะครับผม อ่า ซึ่งทรงแบบนี้ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อมากเลย ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เชือกจะเป็นแบบนี้นะครับ เชือกเป็นไนลอนแข็งๆนะครับ ก็พอเวลาใช้เขาลูดทีเดียวครับ ดึงลูดเลยแล้วก็งัดขึ้นมา จัดทรง มันจะเร็วครับ ลูดเร็วครับ อ่า สเปคของเขาก็จะมีอีกว่าจะเป็นตาไก่สาม ขึ้นมาตรงนี้ต้องเป็น เป็นหูร้อยเชือกนะครับ ก็สี่ แล้วก็ต้องสูงเท่านี้เท่านั้น ครึ่งบนจะเป็นผ้าแคนวาสอ่า เขาจะระบุอย่างนี้ ข้างในต้องระบายอากาศได้ดี อันนี้ใส่แล้วเย็นนะครับ ไม่น่าเชื่อ ใส่แล้วระบายอากาศได้ดีมากเย็นนะครับ ส่วนมีดพวกนี้เอ่อถ้ากลัวอับก็ไม่ต้องกลัวอับมากนะครับ มันเป็นพลาสติกแล้วก็ กลวงๆอยู่นะครับผม ก็ไม่อับชื้นแล้วก็เหล็กเป็นสแตนเลสสตีลอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นยากครับ ถ้าสกปรกก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เก็บ อย่าให้เปียก ครับผม ซึ่งมันมันอ่าโอเคพกอาจจะอับชื้นนิดหน่อยเนี่ย เท่าที่ทดสอบมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องสนิมนะครับ ครับผมประมาณนั้น เอ่อส่วนอย่างอื่น ตัวนี้คู่นี้พิเศษนะครับ พื้นเย็บนะครับผมไม่ใช่เป็นแบบเอ่อสำเร็จรูปแล้วมาครอบทากาวนะครับ เย็บข้างในชั้นในเนี่ยตรงนี้ก็จะเย็บติดกับหนังนี่เลย แล้วก็ข้างข้างนอกนี่ก็ จะมีมาประกบด้วยอีกสองชั้นนะครับเป็นชั้นยางแล้วก็ พื้นภายนอกสุดนะครับผม ทนทานนะครับผมแล้วก็ พิเศษสุดๆก็คือหัวเหล็กนะครับ หัวจะไม่บุบสวยงามตลอดเวลาครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอีกนิดนึง สะเด็ดน้ำนะครับผม โอเคอันนี้คือ ร้านซื้อมือสองมานะครับ แล้วร้านก็มาทำใหม่นะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับผม ก็วิธีการทำสะเด็ดน้ำก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็ลงไขวานกันน้ำนะครับผม แค่นั้นเองทีนี้พอลงแล้วมันก็จริงๆตอนผมซักใหม่เนี่ยมันจะแห้งๆขาวๆ เขียวซีดๆนะครับผมก็พอลงปุ๊บมันจะชุ่มชื้น หนังก็จะคืนสภาพมานุ่มๆนะครับไม่ได้แห้งเกิดกังนะครับผม ขัดออก วิธีใช้ก็พอมันเปียกปุ๊บพอมันแห้งปั๊บก็ ปัดปัดออกโดยใช้แปรงนะครับใช้แปรงปัดไอ้พวกขี้โคลนออกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถูล้างน้ำก็ได้นะครับ พอแห้งปุ๊บก็ลงน้ำมันใหม่ อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับสวยงามครับ สีเขียวอมจะเรียกว่าอะไรอมเทาๆนะครับผมคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาครับพิเศษหลายจุดนะครับ ครับผมก็ร้านส่วนใหญ่จะขายแต่ รองเท้าพิเศษนะครับรองเท้าธรรมดาไม่ได้ขายนะครับ ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นหัวเหล็กด้วย เพราะว่า เอ่อผมมองว่ามัน มันปลอดภัยดีแล้วก็ เอ่อแข็งแรงทนทานหัวไม่บุบสวยตลอดเวลาหัวนะครับผม อารมณ์ประมาณนั้นสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับ